สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ สปอตไลท์ไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Bosch รุ่น GLI สิบแปดV หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ C นะครับ ตัวนี้เป็นสปอตไลท์ไร้สายนะครับ รุ่น Como ตัวนี้นะครับสามารถต่อบลูทูธได้นะครับทำงานผ่านแอปพลิเคชันนะครับ สามารถเลือกเปิดปิดได้หรือว่าเพิ่มความแรงแสงได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราหมุนรอบๆเครื่องให้ดูก่อนครับ อ่าเดี๋ยวหมุนอีกรอบนึงก่อน เดี๋ยวให้ดูสเปคของเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้แบตเตอรี่นะครับขนาด สิบสี่จุดสี่ โวลต์กับ สิบแปด หรือว่า สิบแปด โวลต์ได้นะครับ ตัวเครื่องนะครับสามารถปรับระดับได้นะครับ เดี๋ยวจะลองปรับระดับที่ขาดู ขานะครับสามารถปรับได้
นั่งนัว
ขากดลง เราจะมุมไหนได้หมดนะครับ อ่าเดี๋ยวกลับไปมุมเดิม โอเค มุมนี้ก็ได้ แบบเมื่อกี้แหละ สวยดี โอเค อ่า นะ ช่องตัวนี้สวิตช์ตัวนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ จะใส่ไว้ช่องหลังตัวนี้นะครับ อ่า วิธีเปิดนะครับ เราก็ ดันขึ้นมา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะใส่แบตเตอรี่ให้ดูนะครับ ตัวเครื่องจะไม่มีแบตเตอรี่มาครับ จะเป็นเครื่องเปล่านะครับ ใส่แบตเตอรี่ อ่ะปิด โอเค คลิกมา แรงไป อ่ะ กดเปิดเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นี่ครับ ความแรงของเครื่องนะครับ ไปส่องสว่าง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรากดแอปพลิเคชันให้ดูนะครับ ผมจะ ให้ดูการทำงานของเครื่อง ทำการสั่งงานผ่านมือถือ กดยังไงเฮียกดไม่เป็น กดมือถือให้มันเข้า โอเค ต้องโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับ อ่าเราโหลดเสร็จปุ๊บเรากดตัวนี้นะครับ My Tool แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็ขึ้นตัวนี้มา ตัวเครื่องนะครับ ก็ฟังก์ชันเขาจะบอกพลังงานของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ด้วยนะครับ ว่า แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ นี่แบตเตอรี่ก็จะใกล้หมดแล้ว อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เมื่อกดกดปุ่มเปิดปิดไฟก่อน ไฟก็จะดับลง นะครับสั่งปิดอ่าสั่งเปิด โอเค สั่งหรี่แสง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวหันมาแล้วกัน อ่าสั่งหรี่แสงก็ได้ ให้มันปิด เปิดก่อน อ่ะไปเบอร์สองเบอร์ตรงกลาง นะครับไฟเขาจะอ่อนลงอ่ะไปเบอร์แรงเบอร์แรง อ่าไฟก็จะเข้มขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวสั่งปิดไฟเลย นะครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับสามารถสั่งงานผ่านโทรศัพท์ได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Bosch โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับขอบคุณครับ